วิธีจะใส่นะครับนะก็ ร้อยใต้เชือกนี้ครับด้านล่างทั้งสองเส้น ปมปมที่มาตรงนี้ให้ไว้ด้านบนนะครับเอาให้มันอยู่ด้านบน แล้วเราก็ดึงไป ใส่เป๊ะเซฟ แล้ว พันให้ตึงพอสมควร แล้วก็พาดอยู่ในนี้นะครับเนี่ยล่องพาดเชือก พาดอยู่นี่ แล้วก็หมุน ดาบเป๊ะแล้วดึง ดึงเส้นในลอดเส้นนอกลอดใต้ท้องมา แล้วก็ดึงเส้นนอก ลองระยะ เนี่ยออกมาชายคานะครับยิงออกมาข้างนอกระยะ สิบเอ็ดเมตรเนี่ยครับ ยิงเอากำลังดูกำลังก่อนครับเรื่องความแม่นนี่นาต้องไปหาเองครับไป ทำตัวเข้ากับปืนครับ ระยะสิบเอ็ดเมตรยางสิบสี่มิลสองเส้น ลูกห้ามิลยาวสี่สิบ เนี่ยเข้าไปเนี่ยมันก็อยู่ สี่นิ้วครับ เหลืออยู่สี่นิ้ว สี่นิ้วเรียงเนี่ยก็ประมาณ สามนิ้วได้เหลืออยู่สามนิ้ว ประมาณไม้หน้าสาม กำลังมันยังเหลือตั้งเยอะฮะเนี่ยกองอยู่เนี่ยเชือก โอเคครับนะ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้ว เดี๋ยวก็ไป พรุ่งนี้ซื้อกล่องแพ็คส่งให้นาครับโอเคครับแล้วเจอกันทำตัวแข็งแรงครับนาปอปลา